สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะเม้นคอมเมนต์รับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะวันนี้จะเป็นไพ่แรนดอมนะคะจะเป็นความรู้สึกภายในใจของเรานะคะวันนี้สิ่งที่หมอบอกนะคะจะมาในหัวข้อว่าเรา เราควรจะเลิกให้โอกาสเขาได้และควรจะให้โอกาสตัวเองนะคะได้เจอคนที่ดีหรือคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะคนเก่าที่ไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะวันนี้นะคะเพราะมันเป็นดวงที่จะต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ขอให้ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่าไว้นะตรงนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ของคุณทุกครั้งอธิษฐานดีๆนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะนึกถึงคนเก่าอ่ะที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือ move on ใหม่แล้วไม่ต้องไปรอแล้วมันเป็นพลังงานที่คาราคาซังเนาะอย่างที่หมอบอกค่ะให้ไพ่เล่าเรื่องเลยเนาะว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเป็นไพ่แรนดอมนะคะทุกคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะอาจจะเป็นพลังงานของคุณโดยตรงก็ได้นะคะขอให้เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปแล้วก็น้อมรับสิ่งที่ดีๆไปที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอ่ะขออนุญาตหมอนิ่มอธิษฐานจิตเปิดไพ่สักครู่นะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะคะวันนี้หมอใช้ไพ่โซเมตนะคะของอาจารย์ธัญญานะเราจะมาเปิดดูเลยว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากครั้งนี้ไปแล้วถ้าเราเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ละทิ้งพลังงานที่มันไม่ดีเราเลิกรอคนเก่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะมาดูอันดับแรกมันอาจจะเป็นภาพที่ย้อนหลังในอดีตไปก่อนระหว่างเรากับเขานะคะะขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะไพ่หลายใจเจ้าชู้นอกใจนะคะทำให้เราเจ็บปวดนะคะความรู้สึก เหมือนว่าเข้ามามามาหายหายนะคะอยู่ดีๆก็นึกถึงก็กลับมาพูดคุยอยู่ดีๆไม่อยากคุยก็ไม่คุยหรือไม่สนใจเลยนะคะในไพ่ใบนี้อดีตนะคะคุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตในเรื่องความรักทุกอย่างที่คุณโฟกัสอะมักจะมามาก่อนหรือถูกต้องเสมอสิ่งที่หมอเห็นชัดในไพ่ใบนี้นะคะคุณให้ใจเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การให้ใจเขากลับคืนมามันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปคุณแอบรักเขาอยู่ข้างเดียวหรือว่าเขาไม่ได้รักเราไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ที่หมอบอกนะคะเป็นการพบเจอระยะแบบว่าชั่วครั้งชั่วคราวในไพ่ใบนี้มันอาจจะมีเวลาที่แบบเขาอยากเจอคิดถึงหรืออยากสานสัมพันธ์กับเราเขาก็กลับมาถ้าบทเขาจะไปเขาก็ไม่สนใจติดต่อหรือพูดคุยกับคุณแม้กระทั่งเมสเสจเราทิ้งแชททิ้งไว้เขาก็ดองแชทเราไม่อ่านไม่ตอบซะอย่างนั้นนะคะที่หมอบอกพอเวลามีเหตุผลมีความจำเป็นอะไรหรือเดือดร้อนอะไรมักจะกลับเข้ามาขอพึ่งขอพึ่งพาเราเสมอนะคะคนคนเก่าของเราในอดีตนะหมอมองว่าตอนนี้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองได้แล้วจากคนที่เคยมีน้ำหนักขึ้นรูปร่างไม่ดีหรือเขาไม่โอเคในเรื่องหน้าตาหรือว่าเขามองว่าเรานิสัยไม่ดีนิสัยแย่บวกกับการพูดของเขาเนี่ยเป็นการดูถูกเรานะในไพ่ขึ้นมาไม่ให้เกียรติเราในไพ่ใบนี้นะคะ คุณปรับปรุงตัวเองนะคะรักสวยรักงามบางคนศัลยกรรมยอมเจ็บตัวเพื่อดูแลตัวเองหรือว่าอยากจะให้เขามองเห็นค่าเราสวยหล่อขึ้นมาแต่สิ่งที่เราทำไปแล้วเขากลับมองเห็นเราเหมือนเป็นอะไร ที่ที่ไม่มีความหมายในในในความรู้สึกของเขานะคะในไพ่ใบนี้นึกอยากจะกลับมาก็กลับมาขอโอกาสความอยากขอโอกาสเขาเนี่ยมันเป็นด้วยผลประโยชน์ที่หมอบอกนะคะคุณทนเจ็บอยู่คาราคาซังมาเป็นปีๆแล้วบางคนเนี่ยโหเจ็ดปีแปดปีสิบปีบางคนเข้ายี่สิบปีด้วยซ้ำแต่ทำไมคุณถึงยังทนอยู่คะหมอถามนิดนึงเพราะว่าความว่ารักเขาไงคะรักเขาอยากจะทุ่มเทเพื่อเขาทุกอย่างแต่สุดท้ายเขามองไม่เห็นค่าเราเลยนะในไพ่ขึ้นมาตอนนี้หมอแนะนำให้คุณกลับมารักตัวเอง move on นะคะในไพ่ใบนี้ถ้าคุณ move on ได้คุณผ่านการเจ็บปวดมาเยอะการเสียใจการโดนหักหลังอะค่ะการมีบุคคลมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะเห็นค่าเราในเวลาที่เขาเห็นความสำคัญของเราในเวลาที่เขาเดือดร้อนเท่านั้นเนาะที่หมอบอกก็หมอหมอบอกก็เหมือนกันคนเห็นแก่ตัวนะคะสิ่งที่หมอพูดนะเนี่ยเวลาเนี้ยกำลังจะเข้ามานะคะใน ห้าถึงหก เดือนเนี้ยหรือสามเดือนบางกรณีอาจจะไวกว่านั้นนะคะคุณจะเจอคนที่ใช่พร้อมหยิบยื่นนะคะให้กำลังใจคุณไม่ดูถูกคุณนะคะแล้วมันเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมคุณเห็นใช่ไหมคะนาฬิกามันขึ้นมาในเวลาที่เหมาะสมเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันขอหมอเปิดเพิ่มอีกสองใบเนาะแล้วถ้าเกิดคุณ move on ได้แล้วต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะนี่ คุณจะเจอคู่ชีวิตที่ดีนะคะเขาพร้อมจะแต่งงานหรือให้ชีวิตนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคู่ชีวิตที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะในสามเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนคุณเจอแน่นอนสิ่งที่หมอบอกน่าจะไม่เกินกลางปีหน้านะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเขาจะเห็นเรามีคุณค่าในไพ่คุณเห็นไหมคะความมีคุณค่าเพชรทองนะคะทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองหรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์ที่เขาสามารถ support เราได้คู่เราอาจจะเป็นรักทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเชื้อสายก็ได้จะเป็นเชื้อสายจีนก็ได้ที่หมอบอกนะคะจีนเวียดนามฮ่องกงมันเป็นได้หมดเลยในไพ่ใบนี้นะคะคุณมีโอกาสเจอคนคนนี้แล้วคนคนนี้เขาสามารถสานความสัมพันธ์กับคุณไปได้ดีถ้าอายุมากอ่อนแก่กันอย่างน้อยก็ไม่เกิน ห้าหก ปีที่หมอบอกนะคะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนคุณจะเจอคนที่เขาศีลเสมอกันแล้วก็พร้อมจะ support ในทุกๆด้านของเราที่เป็นเราค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยช่วยเหลือหรือจุนเจือเหมือนคนเก่าที่เอาแต่ผลประโยชน์ของเราที่หมอบอกนะคะคุณ move on ได้แล้วตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเห็นไหมคะถ้าคุณ move on รักตัวเองคุณจะเจอคนที่มันใช่ศีลเสมอกันเข้ามาแต่หมอไม่ได้หมายถึงคนเก่านะในกรณีเนี้ยคือคุณตัดจบความสัมพันธ์คนเก่าที่เรารอมาเป็นความเนิ่นนานเรื่องความยืดเยื้อของคุณปล่อยผ่านไปเลยค่ะชีวิตต่อจากนี้คุณจะเจอคนใหม่ที่มันดีกว่าหรือศีลเสมอกันนะคะยิ้มรับพลังงานไปเนาะสิ่งที่หมอบอกคุณเจอแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวไม่เจอบางทีเขาเข้ามาในพร้อมที่ช่วยช่วยเหลือสนับสนุนในการเรียนการศึกษาหรือการทำงานเขาอาจจะเป็นอยู่เบื้องหลังเราก็ได้นะคะคนคนนี้ที่จะเป็นคู่เราอนาคตนะคะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง support เราดีนะคะให้กำลังใจเราดีเราไม่สมควรต้องรอและกับคนเก่าที่ทำกับเราไว้แย่ๆนะคะเริ่มต้นตัวเองใหม่นะคะมันไม่มีคำว่าสายในการเริ่มใช้ชีวิตคู่เนาะในไพ่ขึ้นมาเนี่ย คุณเจ็บปวดอะไรผ่านเรื่องราวร้ายๆเนี่ยในเจ็ดเดือนนะคะมาเนี่ยผ่านเรื่องราวร้ายๆความเจ็บปวดเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนเจ็ดปีเนี่ยผ่านเรื่องราวร้ายๆเจ็บปวดมาเยอะในไพ่ใบนี้นะคะสิ่งที่หมอเห็นชัดขอให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่กลับมารักตัวเองดูแลตัวเองสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะคะออกกำลังกายใครอยากจะทำสวยตกแต่งศัลยกรรมคุณทำไปเลยแล้วเผลอๆคนใหม่ของคุณที่เข้ามาเขาชอบให้คุณทำความสวยความงามความหล่อดูดีขึ้นศัลยกรรมตกแต่งก็ได้ที่หมอบอกคุณมีโอกาสเขาเรียกอะไรหาเรื่องเจ็บตัวแต่ดูแลผิวพรรณสุขภาพให้มันดีขึ้นนะคะมันเป็นได้หมดในไพ่ใบนี้ขอให้คุณยิ้มรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะขอให้สู้ๆแล้วมีพลังงานที่ดีในความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้อะไรที่มันไม่ดีปล่อยผ่านไปเลยค่ะในปีเก่านะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ค่ะเจออกหักรักคุดเจอรักร้าวความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคาราคาซังเนี่ยคุณตัดจบได้เลยที่หมอบอกไม่ต้องทนอยู่และไม่ต้องรอเพื่อเขาแล้วค่ะคนเก่าเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆดีกว่านะคะหมอขอให้เป็นกำลังใจนะคะกอดคุณณตรงนี้นะผ่านกล้องนะคะผ่านสื่อตรงนี้นะ ขอให้คุณนะคะใครที่มีกำลังใจที่รู้สึกท้อแท้ในชีวิตนะคะล้มเหลวกับความรักหรือไม่ประสบความสำเร็จในความความรักนะคะหมอขอบอกว่า คุณกำลังจะเจอความรักที่ใช่ศีลเสมอกันนะคะและเป็นคนที่ดีแน่นอนนะคะขอให้รับพลังงานด้านบวกไปใครที่เคยผิดหวังหรือเสียใจหรือเป็นอย่างที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะน้อมรับคำทำนายของหมอไปนะคะคุณมาเจอในคลิปวิดีโอวันนี้อาจจะไม่ใช่เหตุบังเอิญก็ได้นะอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กับหมอนะคะหมอนิ่มขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองและขอให้เจอคู่ชีวิตที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะขอให้ได้เดินทางไกลโดยเร็ววันนะคะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะบุญรักษาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ